ขอเจริญพรคณะสัตยาญาติโยมท่านทั้งหลายวันนี้อาตมาภาพจะได้ อธิบายเกี่ยวกับการบูรณะ ปฏิสังขรณ์ ซ่อมสะพานซูตองเป้ซึ่ง ในวันนี้การ ซ่อมสะพานซูตองเป้ซึ่งทางคณะสงฆ์คณะศรัทธาพร้อมทั้ง เป็นหลุมที่ขุดนั้นน้ำ ขออนุโมทนากับคณะศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่านที่ได้ร่วมพระป่าสามัคคีบูรณะสะพาน